Anterior Guidance เมื่อเราเคลื่อนขากรรไกรล่างไปทางด้านหน้า ขากรรไกรล่างจะถูกนำทางด้วย สอง Guidance นั่นคือ Condylar Guidance และ Anterior Guidance แล้ว Anterior Guidance คืออะไร Anterior Guidance คือแนวนำทางขากรรไกรล่างไปทางด้านหน้า ที่ถูกกำหนดจากการเรียงตัวของฟันหน้า แล้วทำไมต้องมี Anterior Guidance การมี Anterior Guidance จะช่วยลดแรงต้านระหว่างฟันหน้าบนและล่างได้ นอกจากนี้ Anterior Guidance ยังช่วยปกป้องฟันหลังไม่ให้สบหรือสัมผัสกัน ทำให้ไม่เกิด protrusive stress ในฟันหลัง ขณะเคลื่อนขากรรไกรมาทางด้านหน้าอีกด้วย โดยปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อ Anterior Guidance คือ ระยะ Overjet และ Overbite Overjet และ Overbite จะมีผลต่อมุมของ Anterior Guidance ที่เรียกว่า Anterior Guidance Angle ซึ่งเกิดจากเส้นในแนวระนาบทำมุมกับเส้นที่ลากผ่าน Incisal Edge ของ Maxillary และ Mandibular Central Incisor ขณะที่ฟันอยู่ในตำแหน่ง Maximum Intercuspation แล้ว Overjet และ Overbite ส่งผลกับ Anterior Guidance Angle อย่างไร จากภาพนี้จะเห็นว่าฟันมีระยะ Overjet มาก และมี Overbite น้อย ทำให้ Anterior Guidance Angle มีค่าน้อย หรือก็หมายความว่ามี Anterior Guidance ที่ตื้นนั่นเอง ส่วนภาพนี้ ฟันมีระยะ Overbite มาก และมี Overjet น้อย ทำให้ Anterior Guidance Angle มีค่ามาก หมายความว่ามี Anterior Guidance ที่ชันมาก นอกจากนี้ Anterior Guidance ยังสามารถหมายรวมถึง Canine Guidance ซึ่งเมื่อมีการเยื้องขากรรไกรมาทางด้านข้าง คู่ฟัน Canine จะคอยปกป้องฟันคู่สบอื่นๆ ไม่ให้สบหรือสัมผัสกันและเกิด stress แล้ว Anterior Guidance นำไปใช้ประโยชน์ในทางคลินิกได้อย่างไร Anterior Guidance ไม่มีค่าที่เป็นมาตรฐาน คนไข้ที่มี Anterior Guidance ที่ชันมาก จะเกิด Off Axial Force จะเป็นอันตรายต่อฟันหน้า แต่หากคนไข้มี Anterior Guidance ที่ไม่มากพอ จะทำให้เกิด Occlusal Interference ทำให้กล้ามเนื้อต้องทำงานมากกว่าปกติ เกิดแรงมากกว่าปกติ ส่งผลต่อฟัน การบูรณะฟัน และ ที เอ็ม เจ ทันตแพทย์จึงต้องรู้วิธีการปรับ Anterior Guidance ให้เหมาะสมกับคนไข้แต่ละราย โดยการปรับ Anterior Guidance จะทำให้เกิดความเสถียรของฟันในระยะยาว ลดโอกาสเกิดความเสียหายของกระดูก การเคลื่อนที่ของฟันหน้า และการเกิดแรงที่มากเกินไป นอกจากนี้ Canine Guidance ยังถูกนำมาใช้เป็นหลักในการจัดฟันและการทำฟันปลอมทั้งปาก หรือที่เรียกว่า Complete Denture อีกด้วย งานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับ Anterior Guidance ดรทาคาฮิโร่ โอกาวะ ได้ศึกษาอิทธิพลของ Incisal Guidance และ Condylar Guidance ที่มีผลต่อ Mandibular Protrusive Movement พบว่าแนวการเคลื่อนที่ของ Incisor มีผลต่อแนวการเคลื่อนที่ของฟันมากกว่าแนวการเคลื่อนที่ของ condyle ส่วนแนวการเคลื่อนที่ของ condyle จะมีอิทธิพลในฟันหลังมากกว่าฟันหน้า โดยเฉพาะในกลุ่มตัวอย่างผู้หญิง ซึ่งแนวการเคลื่อนที่ของ condyle มีอิทธิพลกับฟันซี่โมลาร์มากกว่าของผู้ชายถึง สอง เท่า ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Anterior Guidance เพื่อนๆเข้าใจกันหรือเปล่าเอ่ย มาทดสอบกันเล็กน้อย รีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code ด่วนก่อนคลิปจบ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ